เลือกคันที่ใช่ ถอยคันที่ชอบ รถไม่ชน น้ำไม่ท่วม ไมล์ไม่เขี่ย เลขไมล์กิโลเมตรตรง 100%อาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอพบกับคุณ ผมโดมี่อาสาพาไปพบรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกันและเดินไปด้วยกัน ไปดูรถคันของคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับตลาดนัดรถมือสองโดมมี่นะครับ ผมโดมมี่นะครับ วันนี้ผมพามาชม Hyundai H1 นะครับ Elite Plus นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับ รถเพิ่งลงจอดนะครับ ผมก็ ล้างนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็เลยรีบนำ นะครับ สิ่งดีๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เป็นรายแรกๆนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,500 ซีซีนะครับ สีนะครับเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ Model Year ปี 2017 นะครับ รถสวยไมล์น้อยวิ่งแค่ 100,000 กิโลเท่านั้นครับ สวยตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ สีเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับ เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ 11 ที่นั่งนะครับ จดทะเบียนถูกต้องนะครับ โอ่โถงกว้างขวางสะดวกสบายมากนะครับ เหมาะกับนำไปใช้นะครับ การเดินทางท่องเที่ยวหรือนะครับ เดินทางเป็นหมู่คณะหรือครอบครัวนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ ใช้ในธุรกิจก็ดีนะครับ สามารถนะครับเดินทาง ระยะไกลๆนะครับ โดยไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับ ไปทั้งครอบครัวนะครับ เดินทางทั้งครอบครัวนะครับ มีความสุขนะครับ สวยตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ สวยแบบวัวตายควายล้มเป็นลมล้มทั้งยืนนะครับท่านผู้ชมครับ ดีงามประเสริฐศรีพระราม 9นะครับ ภายในนะครับเป็นสีเบจนะครับ โอ่โถงกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ทุกการขับขี่ทุกการเดินทางนะครับ ปลอดภัยนะครับด้วยระบบนะครับ อำนวยการขับขี่ทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ 11 ที่นั่งนะครับ ไม่มีดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ คันนี้นะครับ เล่มสวยมือเดียวนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เป็นช่วงปลายปีสำหรับฤดูการเดินทางนะครับ ได้คันนี้นะครับ เอาไปขับนะครับ พานะครับ ครอบครัวไปเที่ยวนะครับ มีความสุขนะครับ ในช่วงปีใหม่นะครับ ได้ทั้งนะครับ เดินทางนะครับ ทั้งกรุงเทพนะครับ ในเมืองนอกเมืองเมืองหลวงนะครับ สะดวกสบายนะครับ ไปไหนที่นึงนะครับ ไปเป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ระบบนะครับ เครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มัลติมีเดียนะครับ มีให้อย่างครบครันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ผมรีวิว ราคารถยนต์ เงื่อนไขการสั่งซื้อ เงื่อนไขการผ่อนชำระ เข้าไปดูได้ที่เพิ่มเติมด้านล่างทุกคันนะครับ